สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลกันนะ หลังจากที่มีการประชุมครม.นะครับ ทางด้านของผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยนะครับ ผมถ้าติดโควิดนะ เป็นกลุ่มสีเขียวนะ โดยรูปแบบเนี่ยเขามีโครงการเจอแจกจบรักษาฟรีนะครับผม แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงสำหรับกลุ่มบัตรทองนะนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ รายละเอียดเป็นแบบไหนนะ เช็คเงื่อนไขกันนะครับ เงื่อนไขผู้ป่วยบัตรทองครับที่ติดโควิดในกลุ่มสีเขียว เจอแจกจบนะครับ รักษาฟรี ซึ่งมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมนะนายแพทย์จเด็จธรรมทัศอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วงเล็บสปสช.นะครับ เปิดเผยว่านะครับที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะ ในวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการปรับหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขใช่ไหมครับ จากการจ่ายชดเชยค่าบริการโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีภาวะเสี่ยงแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้านนะครับผมนะ โดยมีอัตราการจ่ายดังนี้นะครับ หนึ่ง ค่าบริการดูแลรักษาการจ่ายชดเชยในลักษณะเหมาจ่าย หนึ่งพัน บาทต่อรายนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ ค่าบริการให้คำแนะนำการแยกกักตัวที่บ้านการให้ยาที่เป็นการรักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ รวมถึงการจัดส่งนะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรหรือยาฟาวิพิราเวียนะครับ ตามแนวทางในกรมการแพทย์กำหนดนะ รวมถึงนะครับ ยาตามอาการอื่นๆ การประสานติดตามอาการนะครับ เมื่อให้ดูแลครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็การจัดระบบส่งผู้ป่วยนะครับ ที่มีอาการเปลี่ยนแปลง จำเป็นต้องส่งต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เขากำหนดไว้ในรูปแบบของการเหมาจ่ายนะครับ ให้กับหน่วยงานนะที่ดูแลนะครับสองครับ ค่าบริการสำหรับการให้คำปรึกษาหรือการดูแลรักษาเบื้องต้น เมื่อได้รับคำปรึกษาจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังในการดูแลครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อผู้ป่วยมีการเปลี่ยนแปลง และหรือให้ปรึกษาอื่นนะครับ จ่ายชดเชยในลักษณะเหมาจ่าย สามร้อย บาทต่อรายนะครับ สำหรับหน่วยงานที่ให้การดูแลตามข้อหนึ่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เฮ้ยเวลาเราได้รับการรักษาฟรีแล้ว กลุ่มหน่วยงานนะครับผมซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเราเนี่ยเขาสามารถที่จะไปเบิกจ่ายได้นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยก็มีสองแหล่งในการเบิกจ่ายก็คือว่าค่ารักษาดูแลใช่ไหมครับ ในเรื่องของการชดเชยในลักษณะเหมาจ่าย หนึ่งพัน บาทต่อรายเขาสามารถเบิกได้ หรือในเรื่องของค่าบริการสำหรับให้คำปรึกษาในการดูแลเบื้องต้นนะฮะหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้ว อันนี้ก็ สามร้อย บาทต่อราย เพราะฉะนั้น สอง รายการนี้เนี่ยนะครับทางด้านของหน่วยงานเขาก็จะได้แนวทางการเบิกจ่ายอยู่ที่ประมาณนะครับผมนะถ้าครบทั้งสองข้อนะก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อรายนะครับในการดูแลรักษาผู้ป่วยสีเขียวแล้วกันเนาะนะครับที่ที่แยกกักตัวที่บ้านนะครับทั้งนี้การปรับหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วในปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับกรมการแพทย์ร่วมกับประธานราชวิทยาสาขานะครับต่างๆตลอดจนผู้แทนหน่วยบริการจึงได้จัดประชุมนะครับหารือจัดทำแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยการดูแลรักษาการให้บริการผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบผู้ป่วยนอกนะครับแล้วก็มอบหมายให้สปสช.หารืออัตราการจ่ายชดเชยการให้บริการร่วมกับสี่กองทุนสุขภาพให้มีแนวทางการจ่ายชดเชยเป็นแนวทางเดียวกันครับและที่ประชุมระหว่างสปสช.กรมบัญชีกลางสำนักงานประกันสังคมและกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจึงได้กำหนดอัตราดังกล่าวนะครับเพื่อจัดบริการให้แก่ผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะเสี่ยงแบบผู้ป่วยนอกนะครับแล้วก็แยกกักตัวที่บ้านนะทั้งนี้ครับผมที่ประชุมเนี่ยยังได้แสดงความกังวลว่าการจัดบริการนะครับในลักษณะผู้ป่วยนอกอาจจะไม่สามารถครอบคลุมการให้บริการผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากๆได้ เพราะที่สุดแล้วก็จะมีคอขวดนะครับที่ผู้ป่วยต้องเดินทางมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอยู่ดีและก็มีการเสนอให้ร้านยาต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยเป็นจุดกระจายยาฟ้าทลายโจรหรือยาฟาวิพิราเวียอีกทางหนึ่งนะเพื่อให้ผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยเข้าถึงบริการให้คำปรึกษาและก็ยามากขึ้นโดยที่ประชุมคณะกรรมการสปสช.ได้มอบหมายให้สำนักงานสปสช.ครับไปดำเนินการศึกษาแนวทางความเป็นไปได้ต่อไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกันนะครับผมแล้วก็แจ้งไปยังนะครับทางด้านของผู้ที่มีบัตรทองหรือบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยนะครับผมรับทราบข้อมูลว่าถ้ากรณีท่านเข้าเงื่อนไขสำหรับในเรื่องของผู้ป่วยหรืออยู่ในกลุ่มสีเขียวแล้วกันนะเขาก็จะอยู่ในหมวดของเจอแจกจบนะครับแต่ว่ารูปแบบเนี่ยก็คือจะเป็นการรักษาฟรีแต่หน่วยงานที่รักษาหรือดูแลท่านเนี่ยนะครับผมเขาก็จะสามารถมีแนวทางการไปเบิกค่าชดเชยรูปแบบของเหมาจ่ายสองรายการที่แบ่งปันไปนะครับทีนี้นะครับสิทธิ์นะครับบัตรทองสามสิบบาทวงเล็บสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับซึ่งก็ไปได้ที่หน่วยปฐมภูมินะครับทุกที่ไม่ใช้ใบส่งตัวด้วยนะนะครับคำว่าหน่วยปฐมภูมิเนี่ยหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะมันมันคืออะไรบ้าง คำว่าหน่วยปฐมภูมินะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับสถานีอนามัยนะครับรพสตนะครับหรือหน่วยบริการปฐมภูมิของโรงพยาบาลนะศูนย์สุขภาพชุมชนอย่างเงี้ยนะครับศูนย์บริการสุขภาพสาธารณสุขรวมถึงคลินิกชุมชนอบอุ่นเป็นต้นนะครับนี่คือเป็นหน่วยปฐมภูมิหมดเลยนะครับผมนะอ่ะก็ถือว่าแบ่งปันแล้วก็เพิ่มเติมขยายความกันนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกสิทธิ์รักษาฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพราะว่านะครับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกรูปแบบของเจอแจกจบเนี่ยรักษาที่บ้านศูนย์พักคอยนะครับโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital หรือโรงพยาบาลนะครับแบบผู้ป่วยในแต่ละกองทุนสุขภาพครับจะตามจ่ายให้กับผู้ป่วยตามสิทธิ์รักษาที่ท่านมี โดยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของแต่ละกองทุนนะแล้วก็ตามนโยบายของการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของทางรัฐด้วยอันนี้ก็เป็นบทสรุปข้อมูลที่มาขยายความนะสำหรับนะครับผู้ที่มีบัตรทองนะครับผมนะท่านก็สามารถที่จะได้รับการรักษาฟรีด้วยนะครับท่านไหนที่พลาดพลั้งติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วท่านก็มีสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปบัตรทองก็ดีหรือประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมก็อยู่ในหมวดของการรักษาฟรีนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับปรึกษาหรือโทรสอบถามข้อมูลสายด่วนได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ นะนะครับผมก็ปรึกษาก่อนได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แจกแจงแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเพื่อจะลองตรวจสอบตรวจเช็คนะเพราะว่าหลายท่านก็กังวลว่าโอ้เรามีแค่สิทธิ์บัตรทองนะครับผมแล้วก็เราติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะจะต้องมีค่าใช้จ่ายรูปแบบไหนอย่างไรด้วยนะก็เกิดความกังวลต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองนะครับที่มาขยายความแล้วก็แบ่งปันจากบอร์ดสปสช.เลยนะครับผมซึ่งก็มีการอนุมัติหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายซึ่งแน่นอนว่าคือการรักษาฟรีนะครับแล้วก็หน่วยปฐมภูมิต่างๆเนี่ยท่านสามารถที่จะเบิกรูปแบบเหมาจ่ายได้นะครับตามรูปแบบที่แบ่งปันตะกี้นี้นะถ้ารวมทั้งสองรายการถ้าเข้าขายก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อรายเลยนะครับผมเอาละนะครับผมก็ถือว่าอัปเดตกันสำหรับในเรื่องของการรักษาในช่วงนี้นะครับผมนะเพราะว่าเชื้อโอไมครอนตามที่หลายท่านติดตามยอดการติดเชื้อเนี่ยโอ้พุ่งสูงทุกวันเลยนะครับยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองนะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่านะครับเราสามารถที่จะเพิ่มภูมิต้านทานโดยการนะครับผมได้รับวัคซีนนะซึ่งปัจจุบันนี้หลายท่านก็อาจจะบูสต์เข็มสามนะบางท่านอาจจะรอบูสต์เข็มที่สี่แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับสักเข็มเลยก็แนะนำนะท่านเข้าไปทำการนะครับผมรับวัคซีนด้วยเพราะว่าถ้าเราติดตามนะครับข้อมูลเนี่ยมันติดเชื้อง่ายมากเลยนะครับแล้วก็วัคซีนมันก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของการลดอัตราการรุนแรงในการติดเชื้อให้เราเนี่ยนะครับผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะนะครับยังไงก็ขอให้มีภูมิต้านทานขอให้ระมัดระวังแล้วก็การอย่าตกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำนะครับผมนะทุกๆครั้งนะครับเพื่อให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับผมเราก็จะแบ่งปันข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านอย่างนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ